บายดี แลงๆ ช่วงใกล้สิค่ำพี่น้อง <coughs> ที่บ้านไร่นาเรา หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วก็เลาะเบิ่งทุ่งเบิ่งท่าเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งต้นไม้ต้นไหล เดี๋ยวนี้ละน้ำออก บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยดอก เป็นหยังว่าติ ย้านมันสูง มื้อนั้นลงใส่ไงทั้งเทิงไฮ่ทั้งเทิงงานทั้งเทิงนั่น โอ้ย ท่วมหัวพุ่นเลย ย้านมันล้ม <laughs> นั่นได้เกี่ยวใบออก โอ้ย โอ้ย สนุก ให้มันแตกกอเท่านั้นน่ะ ถ้าเฮาเอาน้ำออก พอเคิ่งงานนาไฮ่นานี่ พอเพียงเคิ่งแข้งนี่ ข้าวมันสิแตกกอ เพราะว่าข้าวนาหว่านสามแน่ <laughs> ผมลองว่าสิเอาแหนงยูคาหรือว่าหน่อมันออกไปปลูก มันเอาไปสับถืกจังหวะใดบ่ตายเลยต้นหนึ่ง ห้วย ว่าซั่น บ่ไหวเท่านั้นเนาะ แนวเฮาบ่เคยมีประสบการณ์เนาะ นั่นแต่ท่านเอาออกให้มันใหญ่ก่อน ให้มันท่วมหัวก่อน นั่นสิค่อยแซะ ค่อยแงะ แกะ ค่อยไงเอา <laughs> ว่าสิไปขยายพันธุ์ไหม บ่ได้เป็นหน่ออากลากออก <laughs> ส่วนมากสิมีแต่ต้นแม่ สิบ่มีต้นผู้ พันธุ์บาฮี <laughs> ส่ำนี่หลักหมื่นเด้พี่น้อง 2 ปีนี่ ต้นหลักหมื่นขึ้นเด้ ใครตัวมันติดทุกต้น งามทุกต้นอยู่นี่ 2 ปีเศษๆ มันปลูกก้อนบักพร้าวน้ำหอมอยู่ที่บ้านสวนวัชรพลเด้ บักพร้าวน้ำหอมหมดแต่ 2 ปี วันที่ 1 สิงหาผ่านมานี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 โอ้ ข้าวแม่คู่หมูกำลังงามเว้ย ดำทันแล้วเหลือสามงาน <laughs> กล้าเบิด รอกล้าอยู่ ก็เจ้าเหลือนาพุ้นละพะนะ ห้วย ว่าซั่น เนี่ยเนาะ อาศัยหันใจห่วมเพิ่นเมื่อวาดว่าล่ะ <laughs> ย่างให้กำลังใจกกไม้กกไหล เลาะน้ำไฮ่น้ำนา ว่าเพิ่นหญ้านี่ตัดแล้วกะโป่งขึ้นอีก เร็วคอเสียง เพิ่นได้กินปุ๋ยเด้ <laughs> ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อินทผลัม ต่อไปมันก็สิจื้อคือแล้วพี่น้อง จอดกันมาปะนี่ ห่างกัน 7 เมตร 8 เมตรนี่ <laughs> ข้าวก็ถือว่าใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง ลงไปก็พอเพียง ตอนนี้อยู่ในระดับเอิก บางไฮ่ก็ระดับท่วมหัว บ่เฮ็ดหลายดอก เฮ็ด 4 ไร่ก็กินบ่เบิดดอก <laughs> จากนั้นก็เฮ็ดแนวอื่นไป เบิด เอามาปลูกพร้อมกันมีต้นเดียวนี่ บ่ใหญ่ทันหมู่ จักว่าพันธุ์ใด โอ้ย ผักบุ้งมางามแท้ เจอกันมื้อรุ่น งามปานนี้ ผักบุ้งนา เดี๋ยวไปใส่ในกระสังปลาละ ใส่ในกระสังปลา ผักปอดแน่ จอกแน่ แหนแดงแน่ไปซะ เบิ่งต้นอินทผลัมมันแตกหน่อแตกแหนงออกพี่น้อง <laughs> ตัวว่าเพแวอยู่คือกล้วยน้ำแตกออกซั่น โอ้ แปลกเนาะ ต้นแม่ เขาสังเกตเบิ่งคันต้นแม่มันสิเป็นแบบนี้ เนี่ย ใบมันสิเสมอกันแบบนี้ ยอดมันนี่ คันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเป็นต้นผู้ ว่าซั่นเด้ <laughs> กูรู้ ผู้รู้ ผู้เขามีประสบการณ์เนาะ เฮาบ่มี เฮามีแต่ <laughs> นักทดลอง รุ่นใหม่ <laughs> พุ้นล่ะ ง่าบักพร้าวหักบ่ทันเอาออก โอ้ เหลียวไปเหลียวเห็นเลย โอ้ย ผักบุ้งผู้ใดอยากเก็บไปผัดไปลวกมาเก็บเอาเด้อ ผักบุ้ง ผักบุ้งยืดน้ำ <laughs> ผักบุ้งยืดน้ำ มื้อนี้จักสิตกบ่ตกดอก ฝนก็ได้ ขี้ฟ้าวโยเยส่งคืออยู่ ผมก็บ่อยากให้ตกจักเม็ดดอก เพราะว่าเหลือตนชาติเข้าซุมน้ำท่วม เบิ่งท่อนี่คือปิดระบบน้ำบ่ให้ไหลพี่น้อง ปิดระบบน้ำ มันสิไปท่วมคูหมู อินทผลัมก็ออกยอดออกดอกดี สัตว์ดวกๆ ขึ้นปานต้นกล้วย <laughs> ท่วมบางสร้างหมดแล้วล่ะ ถือว่าผ่านอยู่ ประสบผลสำเร็จอยู่ มีแต่รอรับหมากรับผลมันเท่าละบาดนี้ ฤดูกาลสิมานี่ล่ะ แม่นละ เขาละ <laughs> บ่ปลูกหลายดอก 50 กว่าต้น ประมาณนั้นละ 50 กว่าต้น หลานชายก็มาใส่เบ็ดตัวๆ บ่หันก็ได้ มันเราเด้อ พระสนัก ต้องเราดูๆ ใส่เบ็ด แอปเปิ้ลอีสาน บ่เป็นหมากปีนี้ ปั๊มถิ่มแท้ <laughs> ลงไปท่วมหัวพอดีพี่น้องเขาเนี่ยว่ามันเหลียวเบิ่งอยู่เทิงคันแทนาซ้ำนี่ลงไปเลย เพียงหน้าผากผม ผมแม่ ผมก็ว่าผมสูงเติบอยู่ เป็นยังไงมะพร้าว โอเค ผ่าน ได้น้ำได้ฝนแล้วเด้ มันออกจั่นอยู่เด้พี่น้อง ผิดแต่ว่ามันแบบที่ว่ามันแล้งหัดแล้วมีศัตรูรบกวนมัน จั่นต่อไปนี่ล่ะ มันสิแม่นละบัดนี้ กำลังไปแวะภาวะออกนี่ จั่นต่อไปเนี่ย อยู่กาบมันนี่ แม่นเขาละบัดนี้ อ่ะ สู้ไปเรื่อยๆ <laughs> สู้ สู้ โอ้ย ยังปลาบอดวานปลากินเบ็ด เขาจะแล่นเขารอบนี้เด้อ <laughs> รอบก็รอรับอยู่ ยังสำรวจตรวจตาเบิ่งต้นไม้ว่ามีศัตรูบ่พี่น้อง ส่วนมากด้วงมะพร้าวนี่มันสิมักเด้พวกด้วงแรดนี่ เอ้ย มันเห็นงามๆ เดี๋ยวมื้อรุ่นสิได้พ่นยาอยู่ <laughs> เขาก็ซ่อมบั้งพ่นยาให้ทันแล้วอยู่ <laughs> เอ้ย จักว่ามันได้ซื้อไหมคือว่าน่ะ ปกตินี่ มันสิเป็นมะพร้าวกลายพันธุ์ พอซื้ออยู่สนามกีฬาเดินศาลาบ้านเฮานี่ซุ่ม <laughs> โอ้ มีข้าวหม่องนี้ขี้ร้ายจักเป็นหยังดอก แบบเอาข้าวเหี้ยมา <coughs> สาน โบราณเพิ่นว่าข้าวเหี้ยบ่บงหมาหลงบ่เลี้ยง มันจะเป็นแนวนี้ล่ะ น้อยๆ นี่ สี่ห้ามัดนี่ <laughs> ย่างอ้อมไฮ่อ้อมนาอยู่ซี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้ายามอาทิตย์อัสดง ว่าล่ะนกเจ้าซุมบ่เข้าพรรษา โอ้ย ข้านฮอดเข้าพรรษา จำพรรษา บ่ว่านกว่าบ่ว่ามนุษย์เว้ย <laughs> ปกติมันจำพรรษาเดือน 7 แล้วออกเดือน 9 เลย นกเจ้านกกระยางนี่ก็ได้ มันโลกเปลี่ยนแปลงไปอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะบินเบิ่นเบิ่นอยู่พุ้นน่ะ ปกติได้ออกพรรษาแล้วตัวน่ะ เห็นนกเจ้าบินน่ะ มันออกเดือน 9 เด้ จำพรรษาเดือน 7 อันนี้อีหยัง ห่วย ว่าซั่น อ้าว ก็ถือว่าได้อยู่ดอก เขาก็ได้ นี่อิด พระเยซูของหัวแต่ดำ หัวแต่บางหนาหน้าอ่อนๆ แน่นๆ ขึ้น ผมมีภารกิจหลายเลยตัดสินใจหว่านพี่น้อง เพราะว่าเวียกงานหลายเด้ แล่นหน้าแล่นหลัง งานสวนเนี่ยโดยมาก ฟ้างามยามเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้างามยามเย็น <laughs> เสียงนกเจ้าฟ้าน ฮ้องอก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  เสียงธรรมชาติ <laughs> พบพ้อกับพี่กับน้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อ ยามแลงอาทิตย์กำลังลาลับเหลี่ยมขอบฟ้าไปแล้วล่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามแต่ละมื้อแต่ละเว็น ว่าจะลงหยังลงไปเบิ่งให้เบิดโลด แป๊บเดียวก็ขึ้นเป็นร้อยๆ พันๆ <laughs> สำบายดีแลงๆ นี่ ครับผม